อันนี้ทำอะไรเอ่ย แกงเหรอ เขาเรียกว่าแกงเหรอ
ต้มกิมจิไปเรื่อยๆไงมั่วๆ
มั่วอีกละ นึกว่าเรียนนึกว่าจบมาจากเอ่อลูบงเตอร์
เจอลัมเบอร์เว้ย
ของ เดออะไรนะ
เดอเกอลัมเบอร์
เดอะกลัมเบอร์
เออ
ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้จบมาเหรอ
ไม่จบ จบแถวเนี้ยแหละ
<laughs> นี่ หนีเรียนใช่ไหม
อืมจบแถวเนี้ย
<laughs> เอ่อโคเรียทาวใช่ไหมจบแถวโคเรียทาวนี่ใช่ไหมหรือว่าเอ่อ ไทม์สแควร์ <laughs> นี่เราอยู่ไทม์สแควร์หรือเปล่าดูสิ ระเบียง
เออ
อยู่ไทม์สแควร์พอลงไปข้างล่างปุ๊บเป็นเม็กซิโกทันที
เออข้ามฝั่งไปเป็น Korea North Korea เดินข้ามถนนไปเป็นเออเม็กซิโก
ซิโก <laughs> พอมาขึ้นบนห้องปุ๊บ มองเป็นจากหน้าต่าง
เออแล้วก็อยู่นิวยอร์ก
เป็นเซ็นทรัลพาร์ค นิวยอร์ก อ่ะใส่ไป มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไป
ใช่ไปไปก่อน
มีต้องมีชื่อเรียกสิ ตั้งตั้งชื่อหน่อยนึง ไอ้เฮีย
ไม่รู้อ่ะ ไปก่อน ออกมา
ตอนนี้มีสติกี่เปอร์เซ็นต์
น้อยมากเพราะว่าเมื่อคืนกลับมา ตีสามกว่า
ไปไหนมาล่ะ
ไปเป็นเรื่อยๆจะออกจากบ้านตั้งแต่หกโมง
อืมหกโมงเหรอ
หกโมง ไปเล่นสโนว์บอร์ดตั้งแต่หกโมงเช้า
แล้วก็กลับมากินอันนี้อยู่นะ
แล้วมากินเนื้อย่าง กินเนื้อย่างเสร็จ ไปบ้านเพื่อนไปกิน ไวน์อีกสามขวดแล้วก็
สามคนนี่กี่คนเถอะ
หกคน
หกคน
ก็คนละคนละครึ่งขวด
มีคนหล่อไหม
ไอ้บ๊อบกับไอ้ท็อปไง
โอ้ย อยากได้ทำยังไงดี อยากได้
ได้ก็ต้องไปซื้อกินต้องไปซื้อเขาโอ้ยมีผู้อันนี้ลืมใช้
จริงเหรอ
ช่างเถอะเสร็จละเดี๋ยวคราวหน้า
อ๋อ
ยังไม่ได้ชิมด้วยเนี่ย
โอเค อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูดูซุป ต้มเสร็จหรือยังล่ะ เดี๋ยวเทใส่หม้อให้ถ่าย
เสร็จแล้ว
เออเอาใส่ถ้วยสวยๆ
ยังไม่ได้ชิมเลยวะ
ใส่ถ้วยใส่ถ้วยนั้น ถ้วยใหญ่ แล้ววันนี้ตื่นกี่โมง
เที่ยง นี่ไงตื่นมาก็หิวนี่ไง
โอเค แห้งไหมเอ่ย
ไม่แห้งแต่ แต่หิวอย่างเดียว
อืม ได้ใส่เห็ดมันดีด้วยไหม อันนี้คือเขาเรียกว่าเห็ดหลินจือหรือเห็ด เห็ดหลินจือ
มันคืออะไรวะเห็ดหอม
เห็ดหอม เห็ดหอม อืม อืมบุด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  ได้ยินเสียงไหม อืม เดี๋ยวจะพาไปดูไปดูสภาพหม้อเอาใส่ใส่ถ้วยนี้สิ ใส่ถ้วยนี้สิ
แล้ว
นี่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอ่า
มัวซัว
ต้มตัวเออตัวซัวไม่ใช่ต้ม
จืดไปหน่อยวะ
เนื้อเนื้อเนื้อมีตั้งเยอะไม่ใส่ ใส่อ๋อ
เกลียดไปหมูสามชั้นอะ
ใส่สามชั้นอ๋อใส่เป็นสามชั้นอันนี้อันนี้เกลือ
เกลือไปหน่อยไม่จืดเค็ม
อันนี้เกลือนะคะ ไม่ใช่ผงชูรสนะคะ
เกลือเอาไม่เคยใส่
ดูดีๆเออเพราะว่าที่นี่เขาไม่ใส่ใส่ผงชูรส
M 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 S G ฟรี
เอ็ม เอส จีฟรี
คือ คือมีฟรีให้ใช้ตลอดเวลา
<laughs> อันนี้คือน้ำปลาจากประเทศอะไร
เวียดนาม
เป็นเป็นจากประเทศเวียดนามนะคะ อืม นี่กลิ่นหอมเลยนะคะเนี่ยท่านผู้ชม ไม่ใส่เส้นนะไม่ใส่แบบโปรตีน อ๋อ นี่ไงเต้าหู้แล้วเนาะ เออ ก็มีเต้าหู้นิดนึง เพราะว่าเอ่อ diet เดี๋ยวจะออกมาออกกำลังกายใช่ไหมวันนี้
ใช่
อ๋อ
กินเหล้าเยอะไปแล้วอันนั้นนะ
<laughs> มีคลิปออกกำลังกายแค่อันเดียว <laughs> ที่เหลือ
เกลียดกินกินรัว
ที่เหลือเป็นอาหารหมด นี่คือหน้าตาของอาหาร มื้อนี้ค่ะอ่ะไอเฮียฝาก
พูดไปเรื่อยฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ จบพอหรือยัง
พอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย